สวัสดีครับนะครับอยู่กับผมนะครับพีเซท่าหนึ่งวันนี้ก็จะมาเล่นเกม MineCraft นะครับ จากที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็คือผมเริ่มสร้างได้สักตัวแล้วก็ ต้องขออภัยนะครับ ที่ผมไม่ได้อัดคลิปก็คือ ช่วงนี้ผมไอ้นี่นะก็มีเรียนมีอะไรพวกนั้นด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปฟาร์มไอ้พวกนี้ด้วยทำขึ้นมาเองนะเนี่ยพวกนี้ ตามตรงเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟออนไลน์นะฮะแต่คนหนึ่งแม่งหายหัวไปไหนไม่รู้แม่งไม่ยอมเข้ามาสักทีนะแม่งงี่เง่านะฮะ <laughs> เดี๋ยวไว้ว่างๆเขาก็น่าจะเข้ามาอีกแหละเดี๋ยวผมก็ไปเดี๋ยวผมก็ไปชวนเข้ามาอัดคลิปร่วมด้วยนะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เสมอไปนะ เพราะว่า ผมจะได้อัดคลิปแค่เสาร์อาทิตย์ นะ แต่ก็ นะผมก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น ก็ไม่ได้อัดคลิปบ่อยหรอก เดี๋ยวจะอัดก็อัดเอง ไม่อัดเดี๋ยวแม่งก็ไม่อัดไอ้เหี้ยแล้วแต่อารมณ์อ่ะเออ ผมเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าช่องนี้มีคำหยาบคาย เพราะว่าทุกคนก็ได้เห็นตรงช่องคำเตือนแล้วนะว่า ไอช่องเวตาลีหัวกล้วยนี่มัน หยาบคาย ถ้าเสียงผมเบาหรืออะไรยังไงก็บอกกันได้นะครับ คอมเมนต์บอกกันได้ วันนี้เราจะไปขุดหาเพชรกันนะครับ อ่าเห็นเห็นได้ชัดเลยนะว่าดาบในเฮดไลท์ผมมันจะพังกับ ค้อน นะฮะ ก็คือ ผมเอาไปลุย Nether มาอะไรฮะ ก็คือผมไปอ่า Nether แล้วก็ไปขุดหา Netherite แม่งก็พังอย่างนี้แหละครับ ไอ้เหี้ย Netherrack แม่งเกลื่อนกาด map เลยไอ้สัตว์ <laughs> อ่ะเดี๋ยวนี้เราจะไปขุดแร่ ฮะ เพชร ระหว่างขุดเพชรเดี๋ยวก็จะอาจจะมี fast forward อะไรบ้างนะว่า มันน่าเบื่อนะผมเข้าใจนั่งดูคนขุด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 อะเออ เราไม่ต้อง skip หรอกนะ อ่ะผมอาจจะไม่ skip นะ ขี้เกียจตัด ง่ายๆสั้นๆ ช่วงนี้ก็หลายท่านก็จะเห็นว่าผมไม่ลงคลิป เพราะช่องคนติดตามก็น้อยอยู่แล้วเนาะก็ ไม่ลงคลิปก็ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะว่า ติดเรียนมั่งไอ้แห่ คือการบ้านช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี่ก็ บางทีก็ไม่ได้มาบ้านนานะ ก็คือคอมผมเนี่ยอยู่บ้านนา แต่ผมเนี่ย อยู่บ้านยาย เสาร์จันทร์ถึงศุกร์อะ เสาร์อาทิตย์จะมาอยู่บ้านนานะ ก็คือ จะมีเวลาอัดคลิปแค่เสาร์อาทิตย์ ซึ่งผมก็ไม่ได้แบบ จะว่างทำคลิปตลอดนะ ก็คือ ทำการบ้านบ้างงานนู่นนี่นั่นบ้าง เห็นได้ใช่ไหมว่าเซิร์ฟผมแม่งปิงโคตรเยอะเลย ขุดหินแล้วแม่งเลยคุยกับมันเนี่ย ปิงแห่แล้ววะ โอเค หลังจากที่ผมขุดมาก็ระยะประมาณนี้นะ ก็คือ ทุกท่านสังเกตนะมันมีเสียงน้ำนะ ผมมั่นใจว่าต้องมีแอ่งน้ำอยู่นี้ ถ้าผม เจอลาวามันก็มีเสียงลาวาด้านบนมีลาวา เห็นไหม แม่งอยู่ตรงนี้เลย บางทีปิงเน็ตก็จะช่วยเราได้ แต่ผมมั่นใจลาวาแม่งอยู่ตรงนี้แน่ๆมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าทำไมมั่นใจขนาดนี้ เห็นกันอยู่กับจ่าๆแล้ว เฮ้ยไม่ช่วยกูเรื่องของมึงแล้วไอ้เหี้ย นะ ก็เห็นกันจ่าๆแล้วเนาะ เนี่ย ลาวา โฟร์ เค อ่ะ มึงจะเถียงกูไหมล่ะ บางทีผมก็เบื่อปิงนะ นั่งเป็นเหี้ยไปแล้ว เฮ้ยหายไปเลยชาย เดี๋ยวผมลองดูกันนะ โอ้มีเหมือง อ๋อ อันนี้เหมืองใหม่ อันนี้เหมืองไม้ชาร์จนะฮะ ไม่ใช่เหมืองไม้ชาร์จดิ เหมืองที่มันอยู่ใกล้กับไม้ชาร์จติดกันเลยดีกว่า แล้วผมทะเลาะกับเพื่อนเพราะว่าแม่งมาไม้ชาร์จกันไอ้เหี้ย มาแล้วแม่งเสือกจำทางกลับไม่ได้ไอ้เหี้ย เพราะแม่งมึนที่ผ่านแม่งยิ่งกว่าเขาวงกตอีกอะ วิ่งวนกันอยู่ประมาณสัก โอ้ไอ้เหี้ยสามวันในเกมอะฮะ มาขุดเหล็กกันก่อน ดูคลิปนี้เพื่อนก็จะอึดอัดอีกแล้วฮะ ว่าเหล็กแม่งว้าไปว้ามา ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีเพชร พี่เชื่อผมปะ หรือไม่มีวะ <laughs> ผมเจอลาวาจนแม่งชินแล้วอะ นั่นเป็นอุปสรรคที่เหี้ยมาก ไอ้ทางทำตัวใหญ่มาทำทางได้ทำแต่แม่งลำบาก นี่ก็ดูเนี่ยเนี่ย ไอ้เหี้ย ดักรอกระทืบกู ผมคิดว่าผมจะไม่ทำทางตรงนี้ดีกว่า เปลืองของด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็อันตรายด้วยส่วนหนึ่ง เราจะหาเพชรอะไรให้เจอเถอะก็ เออที่ผมฟังมานะ ใช้ซีครับไอสัตว์ <laughs> จอกจอก มันมีวิธีอยู่ก็คือ ขุดแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวใช่เหรอ ฮะ ร้องฮะเลยนะ ไม่ใจเหรอเนี่ย ผมต้องการอะไรแค่อันเดียวนะไม่ได้ทำไอ้ที่ขุดสุดอีปิกอันเนี้ยให้มันกลับมามีชีวิตชีวานะฮะ อัน ขอทำไอ้นี่ การจะทำ smooth stone เอาไว้ ทำมันเป็นบล็อกที่ค่อนข้างสวยเลยครับผมนะ เน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย แม่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำไม่ได้ขุดนี่พังก่อน โอ้ย มันงงนะครับว่ามาในเธอทำไมนะ มาหาหอยจะมาตีหอยไอสัตว์ หาแปลกๆกับแม่เจ็ด มันเป็นฟาร์มนะฟาร์ม ฟาร์มพริกซอมบี้แบบ รูปแมนนวลนะฮะ คือใช้มือมึงอ่ะเออ มันก็ไม่ใช้ค้อนให้มันพังเลยนะฮะ กูจะทำค้อนใหม่ เดินตามกันมาละ ทำตรงเราควรวิ่งล่อพวกมันก่อนนะฮะ มานี่สิ รอบพวกมันมาเยอะๆเลยนะน่าเป็นไม่ได้ ไอ้เหี้ยความอึดสามสอง ไอ้สัส ใครจะเอาวิธีนี้ไปใช้ก็ใช้ได้นะฮะ วิธีที่ผมว่าค่อนข้างง่ายเลย แต่ยากมันปลากลัวนะ ไอ้เชี่ยดาบพังแป๊บนึงนะ มึงทุกคนมาตีกันอย่างนี้เลยนะเนี่ย ไอสัตว์ฟันทีก็พังที ไอ้เหี้ยกูดาบไปทิ้งหมดแล้ว มึงใช้ได้อะไรก็ได้ปะ ตีสามร้อยกว่ารอบ แบบจอวิวด้วย มันนี่สิจ๊ะ ไม่เคยกลัวนะไม่กลัว ถ้าอยากได้เวลมันๆนะก็อีกมีอีกวิธีนึงก็คือ ทำในฟันล่อมันมานะฮะล่อมันมาให้เยอะๆเลยเยอะแบบ คือมึงคิดว่าแบบรอบเนี้ยมึงจะเอาให้มันศูนย์พันไปเลย อย่างเงี้ยคือน้อยไปด้วยซ้ำนะ แล้วก็ วิ่งเข้าบ้าน เป็นสูตรแบบทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้เวลเยอะมาก ก็ฟัน ไป ฟันไม่ได้นะ ดูยังไงดูเหมือนมันจะไม่ได้อะไรใช่ไหมตามตรงมันได้นะฮะ แต่คุณต้องออกไปเก็บเวล อี พี เอง ซึ่ง จะออกไปเลยจะดีกว่า ไม่น่าไม่ออกนะ จริงๆก็คือมึงวิ่งมานี่ มายืนตรงนี้ แค่นี้ฮะได้ละ ผมกำลังหา mending ก็เพราะว่าเรามีฟาร์มใช่ไหมเนี่ย แล้วก็อันนี้พ่อค้า trader นะพ่อค้า trader <laughs> ไปจับแม่งมานะฮะ ไอ้ถาดโดนกูเล่นใน ไป มาเก็บเวลด้วยแหละฮะ คือผมจะไป enchant เหล็กบ้านผมมีค่อนข้างกันเยอะเยอะกันนะ ไม่ใช่มีแค่นี้หรอกฮะ ให้มันแค่ส่วนหนึ่ง หนึ่งในล้าน หยอกหยอกกูไม่ได้มีเหล็กเป็นล้านก้อนนะไอ้เหี้ย ถ้ามีขนาดนั้นผมจะไม่ได้ stream เรื่องอัดคลิปทำไมอะ มันก็ง่วงเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าผมต้องนั่งคุยคนเดียวนะ ก็คือ นายท่านคงเข้าใจ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ ขึ้นไปด้านบนแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็กลับมาถึงด้านบนแล้วนะครับ ก็มา จะมาครับที่ขุดกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องการที่ขุดฟอร์จูนมากนะตอนนี้ มันมีประโยชน์อ่ะ อืม มันไม่มีผมก็ไม่คราฟหรอก มา เริ่ม สาวประกอบสุดเท่ ไอ้แฮะ ตอนนี้ไม่ต้องเขียนเป็นยี่สิบสี่นะ เพราะว่าใช้หนังสือผม ทำมีเยอะแล้วนะ ถ้าฟอร์จูนน่าจะต้องมา ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้ว ว้าว What a magic <laughs> ไอ้เชี่ย Efficiency ไอ วี เลยวะ ผมไม่เคยมี Efficiency ไอ วี นะ Efficiency สี่นะ แล้วก็อันนี้ก็ฟาร์มไก่มรณะนะฮะ ผมไม่ได้คิดชื่อเองมั้ง ไม่รู้ว่ามีใครเอาไปหรือยัง แต่แม่งมรณะจริงๆนะฮะ ทุกท่านก็ดูดิครับ มีจำนวนไก่ ฟาร์มปั๊มมันเอาไว้ปั๊มเวลได้นะพวกนี้ผมเลยมาปั๊มที่นี่ก่อนปั๊มง่ายดีนะ เดี๋ยวถ้าเกิดผมเล่นจบถึง ดี เอ็น แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมาแจกแมปอะไรพวกนั้นก็น่าจะมีบ้างแหละ เพราะอยากให้คนอื่นได้ สัมผัส <laughs> เหมือนที่ผมสัมผัสนะฮะ ก็ใครจะไประเบิดไปเล่นอะไรก็ตามใจนะฮะแต่ส่วนผมว่าน่าจะระเบิดแหละ โดยเฉพาะฟาร์มไก่หลายท่านก็น่าจะอยากระเบิดอยู่แหละ ดูดิครับ ดูไก่ พอเลยไอ้เหี้ยเยอะไปละ เฮ้ย นี่กูลืมเก็บไข่ไก่นานแป๊บเดียวเองนะเฮ้ยมึงมาเยอะขนาดนี้เลยวะไม่ต้องละพอเลย อันนี้ฟาร์มข้าวนะผมสร้างขึ้นมาเองสร้างคนเดียวนะฮะ สร้างคนเดียวครับใช่แล้วครับกูสร้างคนเดียว ไม่ใช่ efficiency สามแต่เสริมไม่เอาเฮียอะไรไม่ให้เสริมกูเลยไอ้สัตว์ ใช่ไหมล่ะนะ ของดีเป็นเงี้ย <laughs> มาเราก็จะไปขุดหาเพชรกันก่อนนะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดไม่มีเพชรแต่ถ้าจะไม่มีอย่างอื่นหรือเอ๊ะผมคิดไปคิดมา ผมไปหาเพชรก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะต้องตัดก็ มันก็สมควรแก่เวลาแล้วเพราะว่าอัดก็มาค่อนข้างนานแล้วนะ ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามชมผมนะครับก็ ขอให้ติดตามอย่างนี้กันไปนานๆนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดอย่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ว่าช่องนี้ซับค่อนข้างน้อยแล้วก็ค่อนข้างล้างนะฮะถ้าเกิดซับเยอะผมก็จะมีกำลังใจมากกว่าเดิม ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ